นี่ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่ Chisachizaa นะคะนะคะ วันนี้เราก็จะมี สองคำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์งาน และคุณอาจจะเจอหนึ่งในนั้นที่พี่ได้ลองตอบเป็น guideline ให้ไว้นะคะ อันที่จะตอบใน way ของพี่เอง พี่รู้ว่าน้องๆ น่าจะมีความสามารถมากกว่าพี่เยอะนะคะอ่ะจากประสบการณ์ที่ถูกสัมภาษณ์เข้างานโรงแรม ห้า ดาวนะคะ มีคำถามอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าคำที่หนึ่งค่ะ ถามว่า Are you a leader or a followers? Are you a leader or a follower? ซึ่งแปลว่าคุณเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะคะคำถามที่สองนะคะที่ถามว่า Why are you looking for a new job นะคะ Why are you looking for a new job? ทำไมคุณถึงมองหางานใหม่หรือนะคะถ้าคุณมองหางานใหม่นะคะ มาดูคำถามแรกและคำตอบแรกนะคะคำถามแรกนะคะที่ถามว่า are you are you a leaders or a followers นะคะ Are you a leaders or a followers นะคะ แปลว่าคือคุณเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะคะคำตอบของพี่พี่ตอบว่า I would say that I'm good to being both. I can be a leader who can guide the group as well as a followers who can obey the rules and orders นี่นะคะ พี่ตอบว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวจะย้อนให้ฟังนะคะ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ I would say that I'm good to be in both. I can be a leader who can guide the group as well as a followers who can obey the rules and orders ทีละท่อนเลยนะ I would say that คือ I'm good to be in both ใช่ไหมพี่บอกว่า I'm good to be in both แปลว่า ฉันว่าฉันก็ได้เก่งได้ทั้งสองอย่างเลยนะฉันเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย เป็นทั้งผู้นำแล้วก็ผู้ตามเนี่ย ฉันเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย I can be a leader who can guide the group ฉันก็เป็นผู้นำได้นะ ฉันก็จะแนะนำลูกน้องหรือว่ากลุ่มที่ทำงานฉันได้ว่ามันจะต้องทำไปแนวไหน as well as followers who can obey the rules and orders ก็คือก็เหมือนอย่างก็เก่งอย่างที่สามารถเป็นผู้ตามก็ได้ด้วย ในส่วนของผู้ตามฉันก็สามารถที่จะปฏิบัติตามกฎแล้วก็คำแนะนำหรือคำสั่งคำสั่งฉันก็สามารถทำตามได้เช่นกัน คือฉันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคำถามที่สองนะคะคำที่สองถามว่า Why are you looking for a new job? Why are you looking for a new job? ทำไมคุณถึงมองหางานใหม่หรอ ทำไมอย่างนี้นะคะ พี่ก็เออคุณให้ให้คุณตอบจากประสบการณ์ตัวเองถูกไหมพี่ก็ตอบจากประสบการณ์ของพี่เอง พี่ก็จะตอบว่าเอามาดูคำตอบนะคะคำตอบพี่ตอบว่า After I finished au pair in America programs, I obey my family advice To run the business for five years, and now I want to do something else besides teaching. I want more challenges, more experiences, more growth that I want. พี่คือทวนอีกครั้งนะคะ พี่ตอบว่า After I finished au pair in America program, I obey my family advice to run the business for five years. I want to do something else besides teaching. I want more challenges, more experiences, and more growth. พี่แปล พี่พูดว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวพี่แปลฟัง อันแรกก็คือบอกว่า After I finish au pair program in America for uh, after I finish ใช่ไหม พี่บอกว่าหลังจากที่พี่จบโปรแกรมเนี่ย เป็น au pair เป็นพี่เลี้ยงเด็กที่อเมริกาเนี่ย I obey my family advice to run the business for five years ก็คือพี่ก็คือทำเชื่อฟังคำสั่งที่บ้านก็คือทำงานประมาณ ที่จะทำธุรกิจประมาณ ห้า ปี And now แล้วก็ตอนเนี้ย and now I I want to do something else besides teaching คือฉันอยากจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่การสอนอีกแล้วนะคะ And I want more challenges อะไรที่มันแบบท้าทาย อะไรที่มันท้าทายนะ I want more challenges, I want more experiences ที่มันมีประสบการณ์มากกว่านี้ and growth and more growth หมายถึงว่าแล้วก็เติบโตได้มากกว่านี้ คือฉันอยากจะเหมือนกับเอาง่ายๆ คือเราอยากจะเจออะไรใหม่ๆอยากจะเจอที่มันท้าทายกว่านี้ให้มันได้ประสบการณ์เยอะกว่านี้แล้วก็ให้มันได้เราได้เติบโตมากกว่านี้ซึ่งซึ่งนั่นคือสิ่งที่พี่มองหาเลย แล้วก็เลยได้ก็เลยสมัครงานอันที่ใหม่นะคะ ประมาณนี้คำตอบนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ติชมกันได้นะจ๊ะ keep in touch กันไว้ได้นะคะ แนะนำได้ว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ